สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ ช่องจักรพันธ์ OFFICIAL ครับ เออเออมาพี่มาพี่มาพี่ เอ้า อันพี่หลังปรึกษาอยู่
ค่ะค่ะ
ด่วนมากเลยเลย
ก็เข้าได้
จะเป็นมึงเถียงเก่งเนาะเขาทั้งพี่ตัว
ให้กับเขาได้
ไปไปเข้านู่น
ตอนนี้แม่พวงนั่งอยู่ตรงอ่าศูนย์เด็กเล็กค่ะพ่อป้าหัน
เออเดี๋ยวจะไปเรียนน้ำ
โอเค
มีเรื่องเมาส์มอยเกี่ยวกับโซเฟียเลยแหละ
เอามันเฮ็ดหยังผิด
มันไปจีบเบา
มันเล่นเบา โอ้ย
<laughs> เออมันแนบหนักว่ะ โอ้พี่น้องมานางฐาน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงมั่ง
ต้องมาดิ สาวสาวอุ๋งอิงเอ็กรุ่นดำดงต้องมาไม่ได้เลย
ร้อนมา
ฮอตทั้งคู่ ฮอตทั้งคู่
โอ้หอนหอน รถติดลมนั่น
ติดลม เพราะกานต์ชัยฮอตมากถึงขนาดขั้นประกาศรับแอดมินช่วย
กลัวไม่ไหวไง
อามีแอดมินก็ได้ลงคลิปได้ไวขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ช่วยกันทำงาน
สวัสดี
พ่อเจ้าซื้อขันท้ายบอกคือมันหยัง
แม่นครับผม
เขาเบิ่งผู้เจ้าจนจำได้เด้
บอกครับโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ป้าเดี๋ยวมานั่งแล้วเนาะนั่งมอง
นั่งเฝ้าเลยแล้ว
นั่งเฝ้าเลยเหรอโอ้
จ้า
สุดยอดเลย
แค่ระยะค่ะ
ครับมาทายครับ
ไทยครูน้ำร้อนนะ
อืมทายน้ำข่อยแหน่
พูดพูดพูดจะทายแล้ว
อ่ะ
ทายทาย
มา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 
ขอแน่ขอได้เด้อ
กำลังถ่ายคลิปอ่ะหนึ่งสอง
อย่าให้คอยจับสักหน่อย
อ่ะหนึ่งสอง ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะ
บขอบคุณครับ เอามือนี้มามวนน้ำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วง แรงๆนะครับผม
โอ้ มีนักร้อง นะ มาใหม่ด้วยนะครับตายผมนี่ตกข่าวแล้วเมื่อกี้เอารูปชื่อรูปมา
บรรยากาศเตรียมความพร้อมครับ
นักร้องสาวสวยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอีกหนึ่งท่านแล้วตอนนี้
<laughs>
เนี่ยมาแล้วใครจะถ่ายรูปด้วยมาเลยนะครับ นะ นักร้อง คนสวยคนงามนะครับตอนนี้กำลังจุดธูปขอพร ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องมาเลยครับมีขนาดทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ยังต้องถือโอกาสมาขอโชคขอลาภ นะคะเอามาเลยพี่น้อง นะ จะเอาเฉพาะธูปกับดอกไม้ก็ได้สามบาทก็ให้มานะฮะ พี่น้องมาแล้วก็ไม่อยากให้พลาดโอกาส เรามีดอกไม้จัดเตรียมไว้ให้ ขณะนี้บริเวณด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เอฟ ซี นี่ โอ้ยมากันแต่หัวเรี่ยวหัววันนะฮะ แต่รู้สึกว่าจองจับจองปักหมุดที่กันแล้วแต่ไม่รู้จะนั่งน่าจะนั่งได้นะฮะเพราะว่าเรามี
ร้านค้าเยอะมากนะครับ
สถานที่พิเศษ ให้ท่านได้นั่งชมกันคืนนี้ นะครับรับรองไม่เปียกไม่เปื้อนไม่แฉะ ส่วนท่านไหนจะกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนก็จะลืมซื้อของฝากไปด้วย นะร้านอะไรนะเมื่อกี้มาทำบุญร้านผัดไทยนี่ออกหรือยัง ออกแล้วนะผัดไทยโบราณนี่เมื่อกี้มาทำบุญแล้วตอนนี้ผัดไทยออกแล้วครับ ห่อละซาวห้าบาทประกาศให้หน่อยก็มาทำบุญแล้วก็ เจ๊ขายลูกชิ้นสองสามร้านอยู่ใกล้ๆกับกองหน่วยกองบุญตรงนี้ก็เปิดแล้วนะคะ อ่าดังนั้นก็พี่น้องมาถึงแล้วก็ก่อนกลับ
ถ้า
หรือยังไม่มีอาหารอะไรโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มาแล้วซื้อของ รับประทานกันก่อนนะครับนะซื้อของรับประทานได้เลย แต่อยากให้ชิมกระเพาะปลาน้ำแดง นะมาจากเยาวราชซึ่งขณะนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ อายุปอมปอม อายุปอมปอม อังกฤษโอ้ยโอเคโอเคผมบอกโอ้นี่มีพี่น้อง เอฟ ซี มาจากประเทศอังกฤษนี่ ไม่ใช่ไกลนะพี่น้องโอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงดีใจไหม
บรรยากาศหน้างานนะครับ
มีทีมงานมีคนหล่อใจดีมาจากนู่นประเทศอังกฤษนะฮะได้มาร่วมชมการแสดงในค่ำคืนวันนี้นะครับไม่ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่ดังเฉพาะประเทศไทยนะ
โอ้ ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับ
ดังไปถึงประเทศอังกฤษและทุกประเทศที่มีคนอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป อยู่ นะครับดังไปทั่วอ่ะมาแล้วมาทางนี้ มาบูชาดอกไม้ไหว้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณก่อน ชุดน้อยๆเบาๆสาวบาท นะชุดใหญ่ได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณด้วย หนึ่งร้อยบาท นมัสการท่านพระอาจารย์ประเสริฐ ผู้มากด้วยบารมี นมัสการครับขอให้ผมถูกลอตเตอรี่งวดหน้าเดี๋ยวจะได้เอาหมอลำไปแก้บนให้พระอาจารย์อีก ให้สองคืนเลย นะฮะ เอาสักสองคืนให้ถูกหน่อย
เดี๋ยวจะไหว้พระเดี๋ยวจะไหว้
เหมือนเจ้าภาพคืนนี้ นะคะ งานนี้เป็นงานแก้บนนะฮะโอ้ยแผงลอตเตอรี่ตัวนี้แน่นเอียดเลย เดี๋ยวต้องขอบารมีแผงละใบนะ ขอบารมีแผงละใบขอคนละหกแผงละหกล้าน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  เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวได้เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอีก แผงละหกล้านหกแผงหกหกสามสิบหกเอาสามสิบหกล้าน นะฮะ หกแผงเอาแผงไหนจะใจดีมาบริจาคก่อนหกล้านเดี๋ยวจะได้ประกาศขายให้ นะ เออไม่เอาเงินหรอกแต่อย่าเอาเงินเอาหกล้านเอาลอตเตอรี่คนละใบ ในฐานะที่ไม่ได้ ไม่ได้เช่าที่นะนะ นะฮะไม่ได้เช่าที่ นะครับก็ ขอท่านได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันเอากระเพาะปลาหมดหรือยัง หม้อที่สามแล้วใช่ไหมเนี่ย นะฮะ อ่า กระเพาะปลาน้ำแดงเจ้านี้มาจากเยาวราช นักร้องเสียงดีและตัวสวยกำลัง เพ่งพิจารณาเลขเด็ดขอให้โชคดีนะเจ้าคะ
เลขเด็ด เลขเด็ด เลขเด็ดเอา
ขอให้โชคดีโชคดีนึกว่าจะเอาไปจุดที่บ้าน นะฮะ
เลขหยังอ่ะ
เริ่มจุดอ่ะตอนนี้ใครอยากถ่ายรูปกับนักร้อง
เอาเอามัน มันไฟมันมัน
สาวสวย มาแรงตอนนี้ แซงโค้ง นักร้องดังๆหลายท่านแล้วตอนนี้กำลังจุดผมไม่บอกบอกชื่อหรอกเดี๋ยวท่านจะบอกว่าเป็นการโฆษณาเยอะแต่ว่าชื่อว่า สุ สุสายใหญ่นะครับ ใคร ใครที่เป็น อะไร เอฟ ซี ของนักร้องสาวคนสวยนะคะ มาถ่ายรูปได้เลยตอนนี้ยังไม่ได้ไปใส่ใส่ชุดนะเป็นกันเองเลย
ตัวไหนเดียวนี่
นะเป็นกันเองเป็นกันเอง
สองหกกับสองเก่าตัวเดียวกัน
ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย อ่าแล้วก็ตามไปด้วย สาวสวยอีกท่านหนึ่งก็ปันปันจริยาอุ้ยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ตกลงคืนนี้ไม่มีใครขาดเลยใช่ไหม ขาดผมคนเดียว <laughs> มาครบทีมเลยเห็นบอกว่า งานนี้งานสุดท้ายใช่ไหม สำหรับปีนี้หรือมีอีก โอ้
อ่า
ยงานนี้งานสุดท้ายสุดท้ายเล่นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเลย
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
เอามาล่ำมาลงนี่เด้อ
ผมว่าสิเอามาลงนี่แหละครับ
เอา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 
ยี่สิบเก้าวันแสดงปิดไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับหลังจาก ทำบุญแล้วเขาก็มาจุดธูปครับ
ร่วมกันในขณะนี้พี่น้องที่เดินทางมาเที่ยว
พี่น้องเอ้ย สาธุเด้อขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ชม ตลาดนัด นัดพิเศษ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเอารอลุ้นรอลุ้นนะครับพี่น้องครับ
นะฮะนัดนี้นัดพิเศษ เป็นนัดที่ใหญ่ที่สุด
อันนี้นะครับของเราอันนี้นะครับ
นะครับรองจากงานพระราชทานเพลิงของหลวงพ่อจันทร์
ครับ
นะครับอ่านัดนี้ก็นัดใหญ่เหมือนกันนะฮะเรียนเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับพี่น้องหนึ่งตัวนะครับแปดมาแล้วชัดเจนนะครับรวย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 
ถูกเอาไว้จุดวันที่สอง จุดวันที่หนึ่งหวยออกต้องจุดวันที่สองหวยออกแล้วไม่ได้อีก นะรวยแล้วไม่รู้จะรวยไปถึงไหนเนาะเจ้าของตลาดสดประจันตคามนี่เจ้าของตลาดพ่อปลาน้ำแดงใครยังไม่ได้ชิมอย่าลืมนะคะ
มาแล้วครับพี่น้องครับ เอาเอาเอาหกหกหก
เรียนเชิญเลยเจ้าค่ะ
แปดห้าหกชัดชัดเห็นป่ะนี่
นะฮะ
เห็นไหมเห็นไหมในกล้อง
ร้านนี้ต้องโฆษณานานๆหน่อย เพราะว่าติ๊บหนัก <laughs> ติ๊บหนักเพราะว่าเดี๋ยว่ต้องห่อใส่ถุงกลับบ้านแล้วต้องโฆษณาเยอะๆหน่อยไม่ได้หรอกเจ้านี้
แม เอาแม่เอา แปดห้าหก
กระเพาะปลาน้ำแดงมาจากเยาวราชอันนั้นรถพี่น้องมาจากกรุงเทพใช่ไหมนะจอดอยู่
สุดยอดนะครับพี่น้องครับมา
เลขเลขศูนย์นี่เป็นเลขแปดได้ปะ
หน้าร้านน่ะ ใช่ไหมเจ๊รถมาจากกรุงเทพหรือเปล่าหรือไม่ใช่
แปดยัง
ที่จอดอยู่หน้าร้านเจ๊อะ เออแต่ใช่แล้วบอกด้วย เดี๋ยวเรามีลานจอดพิเศษให้ชั้นสองของศาลามีลานจอด
ขอให้เฮงเฮงปังปังเลยพี่น้องเอาแปดห้า
<laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะรถญาติเจ้าภาพมาไม่มีที่จอดนะมีครับ วิยาวัจกรเตรียมไว้ให้แล้ว
กำลังใจนะครับพอกันที่หน้าพี่น้อง
นะขอให้บอก